เราจะไปล่าบิ๊กฟุตกัน ผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบิ๊กฟุตผมเป็นคนชอบเรื่องลึกลับมาตั้งแต่เด็กเลยครับ และวันนี้ผมจะบุกป่าฝ่าดง ไปให้ทุกคนได้เจอกับบิ๊กฟุต ผมจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูว่าบิ๊กฟุตแท้จริงแล้วหน้าตาเป็นยังไงบิ๊กฟุตแท้จริงแล้วมีหรือไม่โปรดติดตามชมได้ในคลิปนี้ เราจะไปล่าบิ๊กฟุตกัน ฉะนั้นเราจะต้องกินเยอะๆ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เบอร์เกอร์ชิ้นนี้มันทำมาจากเนื้อของบิ๊กฟุตมันเป็นตัวแรกที่ผมเคยจับได้ และมันอยู่นี่ นี่คือหน้าตาของบิ๊กฟุตตัวแรกที่ผมจับได้ แล้วเอามาทำเป็นเบอร์เกอร์เนื้อบิ๊กฟุต อะไรของมันวะ ส่วนตัวที่เราจะออกไปจับกันในวันนี้ มันก็จะต้องตกเป็นอาหารอันโอชะของเรา <laughs> อ้าพอง
เคียวกระโดดลงน้ำดิ
ตะระตะระ
เอาเลยดิ
วู
bye bye เคียว
้ อ้า
อ้าว
เฮ้ย
ปกติ
ด้วย
ฮะ
ปกตินี่นะ
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เอาเฮ้ยใครตายวะ <laughs> ใครตาย โอเคทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
ไม่
Yes sir อ่ะ what what
อ่ะไม่เหรอไม่เหรอหยิบปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
พร้อมครับพร้อมโอ้ยเดี๋ยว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 
ปืนเลยหยิบครับ
รู้ใช่ไหมว่าเป้าหมายวันนี้เราจะมาทำอะไร
ดูครับเก็บของครับเก็บของแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดครับเลยเอาก่อนครับ
รู้ครับ เป้าหมายของเราในวันนี้นั่นก็คือเป้าตุงครับ
คืออะไรครับ เป้าตุง
เอ่อคนคนคนละเป้าครับตี
เป้าตุงเหรอสองแป๊บหนึ่ง
<laughs> สองเป้า
ไม่เห็นตุงเลย
นั่นผู้หญิงครับนี่ครับ
หันไปดู
คนจริง
โอ้โหนายสมชายทำไมนายเป้าตุงขนาดนี้
ครับผม โอ้ก็เรียกชื่อสักขนาดนั้นไม่ให้สมชายได้ไงล่ะครับ
โอ้โห นายสมชายกับนายสมศรีความต่างของเป้าเนี่ยต่างกันยิ่งนะ แต่
ท่านครับเข้าเรื่องเถอะครับท่าน
เขาเรื่องจะบอกว่าเป้าของพวกนายเนี่ยยังสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลยและนี่คือเป้าหมายในภารกิจของเรา
เขาเรียกกัน ไอ้ไอ้
มันชื่อว่า Bigfoot
อ๋อที่แปลว่านมใหญ่
ตีนใหญ่
อ๋อตีนใหญ่ตอนนั้นบิ๊กบู
วันนี้เราจะมาตามหาบิ๊กฟุตแล้วเราก็จะมาตามหาสี่คนที่หายไป
ครับผม
ใช่
นี่สี่คนนี้สาบสูญไปดูหน้าแต่ละคนไม่น่าที่จะตามหาให้มันฟื้นกลับขึ้นมาบนโลกใบนี้
ครับ มีเอ่อคนแรกคน คนแรกที่ผมไปหาแน่นอนครับ
แต่วันนี้เราจะไม่หาพวกเขาเราจะมาหาบิ๊กฟุต
เปลี่ยน
ใช่ครับ
ชูมือแบบนี้
อันนี้คือภาพที่เราดูดมาจากในเน็ต
นี่ ถูกต้องแล้วครับจาก Google
คือ Google Google Search
บิ๊กฟูดนี่ผมต้องเตรียมท้องรอไว้เลยเนี่ย
ถูกต้อง
ทำไมครับ
อาหารมื้อใหญ่
มา พี่ว่าเราอย่ามาไร้สาระกันเลย
อ๋อ
เก็บของให้มันเรียบร้อย
เก็บของกันเลยดีกว่านะครับผมผมเอา
ไม่สนใจมุกผมเลย
โอเค
โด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 
ลืมมาแท็บไปด้วยนะคะ เฮ้ย
โอ๊ย ออกก่อน
จราจรติดขัด
ออกก่อน
ออกไป
ออกก่อน ไอ้เหี้ยออกก่อน
แล้วดู
เออขออนุญาต
แล้วดู
เคียวจะ
รี
กระโดด
ออกดีๆหรือว่าจะออกไปด้วยน้ำตา
รีเซิร์ฟนะครับ โหดจังเลยนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะเอา
เคียวออกไปดีๆเดี๋ยวจะออกไปด้วยน้ำตา
ขอโทษพี่
เอากระสุน
ออกมาเร็ว
เออเก็บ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 ไม่ต้องให้พี่แป้งไม่ต้องให้พี่แป้ง
สี่ห้าหกเออคนละโอเค
เดี๋ยวเหลือให้พี่ด้วย
tracking เอาไปคนละสาม
ตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์กันเยอะแล้วนะคะ
tracking เอาไปคนละสาม
กู
ไอ้
เราจะเอา
ไม่มี
เขียว
เชือกแล้วก็เป็น flare gun ไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการยิงบอกสัญญาณเพื่อนๆ
นะ
พี่แป้ง
เนาะ ปึ๊บอะไร
เขียวมันเอาแท็กไปหมดเลย
ผม ผมไม่มีปืนแต่ผมเก็บกระสุนแดง
เนี่ยเคียวอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ดีเลย
ทุกคนทุกคนเข้ามาในรถ
มา
แย่มากๆนะครับ
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าสนุกแน่ๆเลยผมว่าเนี่ย
เห็นยัง อ่าเตรียมพร้อมเลสแลน
ตายทั้งรถ
อะไรอะ
ดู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 
ไปเราออกรถเถอะไป
อะไรของแกวะเนี่ย
เราออกรถเถอะ
โอ้โหสีสันสดใส
โอ้โห กระสุนเขามีจำกัดไอ้นี่ก็เล่นจังเลย
อ๋อนึกนึกว่าพระอาทิตย์มา
มา
แสงไฟนี่แยงตายิ่งกว่าไฟซีนอน
ก็สว่าง
ไป
ไปหรอ
ตอนนี้นะคะเราจะไปหาบิ๊กฟุตกันในป่าค่ะ ซึ่งเราจะมีเนื้อและกับดักนะคะ คอยล่อมัน ปืนของเราจะมีทั้งหมดสอง
นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองกระบอก
ขอค้านครับ
และเคียวมีปืนฉีดน้ำครับ
ปืนสีดำ
ขอค้านเรื่องนึงครับกับดักมันล่อไม่ได้นะครับ
เอาไว้ดัก
ไม่ได้เราจะล่อมันเอง
โหลอกโคตรโหดเลย เราต้องเอากับ
เนื้อ
อ่าโอเค
ดักไปวางตรงจุดที่คิดว่ามันจะเดินมา
งั้นอย่างนี้ไหมเราเอามาล่อบริเวณนี้ก่อนบริเวณแถวแคมป์เรา
อ๋อเอ้
หนึ่ง
มัน
ยความคิดดีความคิดดี
อัน ใกล้ๆแคมป์เราหนึ่งอันมา
เออสักหนึ่งอันเดี๋ยวผมวางเองปรับแล้วก็วางเนื้อตามไป
วาง วาง
เอาเนื้อ
โอเคแล้วจะตั้ง
คือวิธีการ
โอเค
กล้องไว้ตรงไหนดี
วาง ตั้งกล้อง
เอากล้องไว้
เอาต้องเป็นมุมที่เห็นได้หมด
เนี่ยใกล้ๆใกล้ๆเนื้อ
อ๋อพอเข้าใจแล้วว่าทำไมทำทำไมมันถึงมีปืนแค่สองกระบอกมาให้ผมเข้าใจแล้ว
นี่ อ่าตรงนี้ ทำไม
เพราะ
เพราะว่า
มันต้องมีคนหนึ่งดูทีวีในรถ
อ๋อไม่อยากดูเลย
อ่า ได้งั้นคนนั้นก็คือเคียว
ไม่ดูได้ไหม
ได้ได้ได้ไปดูกันได้ไปดูกันได้
โอ้ยนี่ผมเห็นทุกคนอยู่ข้างนอก
ไปหากันดีกว่า
ไป
ไปด้วยไปด้วยไปไปไป
ไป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 กันหมดนี่แหละไปกันหมดนี่แหละ ทีวงทีวีช่างมันละ
เดี๋ยวเรามองแผนที่ก่อนว่าเราจะไปที่ไหนกันก่อนดี
เออดูแผนที่
รู้สึกบริเวณข้างบนนะคะทางทิศเหนือของเราจะมีหนองน้ำอยู่ เราเจอแล้วเราเจอหนองน้ำแล้ว
หนองน้ำ
โอ้โหไอเราก็นึกว่าเจอบึก
โอเคเดี๋ยวเราวางหาจุดวางกับดักดีกว่า
เฮ้ย เราสามารถลงไปในน้ำได้ด้วยนะไม่รู้ในน้ำเนี่ยมันมีแบบพวกปลาหรือเปล่า
อืม ไอ้เคมีไอ้เค
ผมว่าไม่น่ามี
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ครับ
ในวิชั่น
นี่มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ผมมีครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันล็อก
เฮ้ยอยู่ทางขวาอยู่ทางขวา
เฮ้ยมันร้อง
มันล็อก
เฮ้ยตามมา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 
มันร้องมันร้อง
ไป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 
มันร้องมันร้อง
รอมันรอมันคนหนึ่งหยิบ tracking bullet อีกคนหนึ่งเอา bullet ธรรมดา
Tracking เดี๋ยวผมเองผมแม่นแน่ผมแม่นแน่นอนล้มเนี่ย
เออโอเค โอ้ยต้นไม้ล้ม
อุ้ยต้นไม้ล้มจริงๆด้วย
แสดงว่าต้องมีคนหัก
มา หัดใหญ่ขนาดนี้มันตัวขนาดไหน
โห
นี่เป็นแม่น้ำไหลเชี่ยวโอ้นี่มีสะพานเสา
โอ้มีสะพานมีสะพานเอ้ยนั่นไงบิ๊กฟุต
เฮ้ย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 ยิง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 
ไหนไหน ตามไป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 
ปุ๊บไปติดๆครับ
มันต้องอยู่ซ้ายมือเราหรือเปล่า
บิ๊กฟุตตัวใหญ่มากเลยนะคะ
โห
วิ่งเร็วด้วยอ่ะ
น่าจะกินเราได้ทั้งหมดเลยอ่ะอุ้ย
โอ้ยโอ้ยเจอแล้วอ้ากูมีระเบิดไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงดิยิงดิโอ้ย ยิงดิยิงมันรัวกระสุนรัวกระสุน
เฮ้ยมันเลือดไหลมันเลือดไหล
ตามตามตาม
เนี่ยเลือดเขียวเห็นป่ะ
ผมแท็กไปแล้วมันวิ่งไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เฮ้ยดูดูดูกดนี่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 ตามกดคิวแล้วดูตาม
ดูอยู่ดูอยู่มันวิ่งไปทางซ้าย
โอ้กู
อุ้ย
เออนั่นแหละตรงไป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 ดิ
เดี๋ยวเราเดินตามอย่างเดียวแล้วกันเพราะว่ากดคลิกที่เกตกด let's go
ผม ผมไม่มีปืนแต่ใจผมโคตรสู้เลยผมวิ่งนำหน้าเลย
ที่ที่หากว่าคือเอา
เคียวมีแบบแฟน
flare ยิง
เออเราจะเอาบิ๊กฟุตมาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์
มันเดินมาหาเรามันเดินมาหาเรา
เฮ้ยยิงเตรียมตัวไหนไหน
ถึงได้กันทางซ้าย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 
ไหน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 
เฮ้ยยิงยิงดิ
เฮ้ยต้นไม้หล่น
เฮ้ยต้นไม้ร่วงโอ้ยยิงมันเออล่อมันเนี่ยเออเอาดิ
ตีนะแก มันอยู่แถวบ้านเราปะโอ้ไม่อยู่เลย
เฮ้ย
ไม่
มันไปแถว
ไม่ใช่แถวบ้าน
ไม่ไม่อยู่เฮ้ย
เทือกเขาจริงๆด้วย
โหแม่งไกลเลย
มันกลับมาเคียววางกับดักเคียววางกับดัก
เฮ้ยโอเคโอเค
เขียววางเลยวางวางวาง
วางแล้ววางแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเขียว
เฮ้ย อ้า
โอ้ my god
โอ้โห
ยิง flare อัดแม่งเลย
god my god ยิงยิงอยู่
ตามตามตามมันหนีแล้ว
ยิงอยู่ ตามไปตามไป ตีนะตูด
เฮ้ย flare หมด
ดูตูดมันดิ ดูตูดมันดิโอ้ตูด
เออยิงมันเออ โอ้โห
ตูดมันแบบใหญ่มาก
โดนโดนโดน
โอ้โหใจสู้สายบวกว่ะเอ
ตีนะ
อเลือดมันลดเท่าจิ๋มเอ้ยไม่ไม่ไม่ โทษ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 
เขียว
เคียวเคียวจะพูดว่าอะไรลูก
อ่ะพูดว่าอืม
รถกระติดเดียวใช่ไหมน้ำหนักกระติด
อ่าลดนิด
อ่
เดียว
เดียวเท่ามดเท่ามด
า
อ๋อ
อืม
เท่าเท่าหูมด
อ่า
อ่า
อ่าหูมดหูมด
ได้
ประมาณนั้น
โอ้ยเอาเข้าไปแต่ละคน
ผู้พี่รอผมด้วยผมกลัว
มันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยมันไปตรงหนองน้ำ
รอผมด้วย
ใช่เป็นหนองน้ำหนองน้ำที่เราเพื่อนไปก่อนนั้นนะ
มันไปเล่นอ่างจากุชี่
รอผมด้วยอ้อ อ้อ
เคียว
ติดแท็บอ่ะ
เคียวไปเลย เฮ้ย เคียวมันตายไปแล้ว
ยังพี่มันปิดไฟ
เคียว
<laughs> เดี๋ยวเราต้องล่ามันไม่ใช่อะไรอย่างนี้
อะไร เฮ้ยเหมือน
ไปไปไป
เหมือนพื้นสั่นว่ะ
มันมันจะวิ่งมาว่ะ
สวัสดีครับผมนะคือคือ
เฮ้ยมันมันใกล้เข้าเราเข้ามาแล้ว
พี่
เฮ้ยอะไรสั่นวะเฮ้ยบิ๊กฟุตมาเหรอ
โอ้ my god
เนี่ยอยู่ทางซ้ายเราอ่ะอยู่ทางซ้าย
อ๋อ ไหน ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูโดนไปหนึ่งดอกวางครับนะ
กับดักเอาเอาตรงไหนเอาตรงไหน
ตรงป้ายก็ได้ตรงป้าย
เอาตรงแถวป้ายเนี่ยอ่ะตรงนี้เลย
เผื่อบิ๊กฟุตมันจะมาดูป้ายไงว่าไปทางไหน
เออใช่เผื่อมันหลงทางใช่
อ๋อ
เออ
ไหม
เออความคิดดีนะเนี่ยความคิดใครวะขอดูหน้าหน่อยดิ
ใช่ <laughs>
ไปตั้งหลักไหมที่บ้านปะ
มันมันต้อง มันต้องยิงหัวหรือเปล่าไปไปนั้นเราตั้งหลักที่บ้านก่อนไป
เอาล่ะทุกคน
เราเรา เราก็วางกล้องตั้งตั้งกับดัก
ทหารทั้งสอง
ครับผม
ฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือ เราได้เจอกับบิ๊กฟุตตัวเป็นๆแล้วหนึ่ง
บาก
ใช่
ตัว
ครับผม
และตอนนี้ เราต้องมาวางแผนในการกำจัดมัน
แสบตาไหมครับหัวหน้า
มาเคียว นายมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
อ่าผมมี flare gun ครับ ผมคิดว่าเราควรจะออกเดินทางเพื่อไปหาของเพิ่ม เพราะผมไปศึกษามาว่าในป่าแห่งนี้มันมีทั้งยาทั้งกระสุนทั้งปืนอยู่ตามจุดต่าง
เยี่ยม
จริงเหรอ
ๆ ใช่ครับ ผมเป็นคนวางไว้เองอะ
แต่ อ้าว what the fuck
แต่ผมไปดูคลิปคนหนึ่งมา บิ๊กฟุตเขาวางกับดักรอบตัวเลยนะ แต่บิ๊กฟุตแม่งไม่เดินมาเหยียบ แม่งเดินวนกับดัก แม่งโคตรฉลาดเลย เนี่ยเนี่ยมันวางเงี้ยเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยข้างหน้าพี่ไก่ใช่ไหมมันวางเป็นแนวตรงแล้วมันก็ยืนอยู่อย่างนี้
อ่า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัส ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เดี๋ยวเราไปหาของ
ดูใน map ซิมีจุดไหนที่เรา เออ เฮ้ยยังอยู่กันปะ เฮ้ย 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 พี่ไก่ พี่ไก่ทำไมพี่ไก่เดินงั้นน่ะ พี่ อ้าว เฮ้ยกูว่ากูเจอผีชิบหายแล้ว
Three days later.
ทุกคนทุกคนทุกคน
โอ้ย
ตรงนี้เป็นทางเดินยาวๆน่าจะไปที่ถ้ำแน่ๆเลยอะ
อุ้ยหลอนว่ะ โอ้สุดยอด
ย้ายสายมาลูด
สุดยอดมากผมว่าเรา
แต่เอว
ตรงนี้มีแบบ
จะตั้งกล้องผมขอตั้งกล้องตรงนี้แล้วกัน
เสียงนกร้อง
ปึ๊บ
เอา
ยิ้มใส่กล้องหน่อยชีส
ตัวอะไรอ่ะ
คนตาย
จริงเหรอเจอคนตายเหรอ
คนนี้เขาชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเราเจอศพเอ็ดเวิร์ดแล้ว
นี่กระสุน
เฮ้ยเอ็ดเวิร์ดตื่นขึ้นมาดิ
ไหน
เนี่ยเนี่ยมีไม่เห็นจริงๆดิ
เอ็ดเวิร์ด
ผมว่าต้องวางกับดักนี้ผมคิดว่าบิ๊กฟุตมันน่าจะมากินศพ โอเค
เออ
วางเนื้อสิ
แต่เอ็ดเวิร์ด
ไปไปวางวางเนื้อไว้
เอ็ดเวิร์ดตัวงอมากเลยนะตอนเนี้ย
อืมต้องวางถ้วยเลย
ผมคิดว่า เอ็ดเวิร์ดเขาน่าจะโดนโจมตีโดยสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีพละกำลังมาก
นั่นก็คือ
นั่นก็คือกวาง
บิ๊กฟุตป่ะพี่
กระรอก
<laughs> กระรอก อ๋อคือใช้วิชาใช้กระบวนท่าพุ่งเข้าชนเหมือนในโปเกมอนใช่ไหม
ถ้าเอ็ดเวิร์ดอยู่ตรงนี้เพื่อนเขาต้องอยู่ไม่ไกลเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
กลางคืน
เฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
ไหน
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
อ๋อฮะ
ไหน โอ้
ต้นไม้
โอ
โอ้ซี้บิง
พี่
ตอนนี้เราเจอป้อมผักป้อมประภาคารแล้ว
ตาม หอคอยแล้วกันเรียกว่าหอคอย
เห็นไหมมันจะมีรูปเออเหมือนหอคอย
เออ
คอยอะไรอ่ะคอยอะไร
คอยเธอ
ดีไม่คอยคอยอย่างอื่น
คอยอะไรไง
คอยอะไรอ่ะคอยอะไรอ่ะเอามาละ
เออคอย
เฮ้ย
ฮะอะไรอ่ะ
พวกนี้นี่ไม่กลัวเลยเหรอพี่กลัวกลัวว่ะ
กลัวอะไรอ่ะ
ไอพี่ก็เนี่ยกำลังข่มใจตัวเองกันอยู่เนี่ย
อ๋อมีแน่ไม่ค่อยพูด
เออกำลังเลงอยู่เลยเมื่อกี้มันมาเต็มเต็มหน้าไงเลยเริ่มแบบกลัวแล้วไง
นั่นมันต้นไม้พี่
อ๋อต้นไม้
อ๋อไอ้ที่กวนคือในรถใช่ไหม
เออในรถอะ เต็มเต็ม
อ่า
มันวางเป็นแนวตรงแล้วมันก็ยืนอยู่อย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
พี่อย่าไปกลัวดิพี่ขนาดมันมามันยังหนีเราเลยเราเราเจ๋งขนาดไหนพี่
เออแม่งไม่เห็นจะกลัวเราเลย
ทางขวามีเสียงอะไรไม่รู้
น่าใช่มั้งเฮ้ย
ผมยิง flare พี่ใจเย็น
โอ้ตกใจ
เฮ้ยมันมีเสียงจริงๆเหมือนแบบสั่นตลอดเวลาเลย
เฮ้ย
ดังคืนคืนเฮ้ยเดี๋ยวนี่มีถ้ำ
เฮ้ยมันเอ้ยมันสั่นจริงๆมันสั่นจริง
มีถ้ำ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 
ไหนไหนเฮ้ยนี่ไง
มีถ้ำเลย
เฮ้ย มีศพคนไหม
พี่แป้งอยู่ไหนมาเร็วมาเร็วนี่นี่พี่แป้งหันซ้ายมาห
ไหนอ่ะพี่มองไม่เห็นั
นซ้ายมา
ไหนเฮ้ย
นี่ไงเป็นถ้ำเนี่ยพี่
ดู
ถ้ำ
มีศพคนด้วย
จริงเหรอ
จริงๆเนี่ยเละเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย มีใยแมงมุมด้วยแสดงว่าถ้ำนี้ต้องเก่ามาก
โอ้ my god
มีเลือดด้วยอ่ะแต่ว่ามันต้องฆ่าคนในนี้แน่ๆเลย
นั้นวางกับดักดักถ้ำอาจจะเป็นถ้ำของบิ๊กฟุต
เออวางกับดักวางกับดัก เดี๋ยวเดี๋ยววางเองเดี๋ยววางเอง
เฮ้ยนี่มันทะเลสาบล็อกเนสนี่ในตำนานกล่าวไว้ว่าจะมีเนสซีอยู่ที่นี่
น่าใช่นะ
เอสซี คือไอ้ไรวะ
เนซี
เนสซี่ไงไอตัวสัตว์ประหลาดที่เป็นไดโนเสาร์อ่ะ
เออเฮ้ยมันมีหิ่งห้อยด้วยสวยมากอ่ะ
ตามนั้นแล้ว แต่แต่ถ้าเราลงน้ำเราเสียเปรียบบิ๊กฟุตนะครับ
และตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้พี่ลงมาในน้ำพี่เจออะไรบางอย่าง
เจออะไร
Come on come on
ไอ้ไรวะ
come on boy
เฮ้ย กิ่งไม้
กิ่งไม้
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยพี่
โอ้ โห
เฮ้ยตอไม้อันนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นกวางตายนะ
โอ้ผมคน
เฮ้ยแต่มันมันเหมือนเฮ้ย นี่หรือว่าจะเป็น
อะไร
พญานาค โอ้โหชัดเลย
พญานาค
โอ้ย
ชัดเลยพญานาคเกยตื้น
ที่ควรตื่นเต้นด้วยไหมเนี่ย
อือขูดขอหวยแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยตรงนี้มีสิ่งก่อสร้าง
โอ้โหนี่แหละ
บ้านบ้าน
คุ้มคุ้มบอกเลยว่าคุ้มแน่ๆเฮ้ยมีปืนผมได้ปืนแล้ว
อืมบน
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
เฮ้ยเออ
เคียวมีปืนเคียว
นั่นแหละมีปืนกันทุกคนแล้ว
มุกเด็ดแต่โดนตบและอีกหนึ่ง
พี่ว่าคนนี้เนี่ยน่าจะตาย โดยการนอนคว่ำ
เออใช่ผมผมคิดว่าคนเนี้ยน่าจะตาย
ใช่ไหม
โอเคเราเราเจอผู้ผู้ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เราเจอผู้ไร้สาระหนึ่งคนนั่นก็คือเคียว
ไม่ใช่ ผู้
เฮ้ยพี่ฟุต
เฮ้ยเฮ้ย
ด้านหลังด้านหลังคิวด้านหลัง
ยิงยิงยิงอ่านไปยิงอ่านไป
เอาเนาะ
เออยิงไปหลายนัดแล้ว
ยิงได้
โอ้ย
ยิงยิงยิงอย่าหยุดอย่าหยุด
โอ้ย
พี่เปลี่ยนกระสุนก่อน
แท็กยังแท็ก
ติดแท็กแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนพี่ติดแท็กไปแล้ว
อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
เฮ้ยหายไปเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเราเราเอาหัวหลบพี่ไก่หลบ
ตาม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 
โอ้ย
ตามตามตาม
ผมวิ่งไปทางซ้ายหรือเปล่า
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยแต่เราเจอมันรอบแรก damage
เฮ้ยไอ้สัตว์โอ้
โอ้ยฟ้าผ่า
เชี่ยนี่นี่ฟ้าผ่า
คือใช่ดีต้นไม้ทางขวาพี่ดูดิ
เฮ้ยโอ้ต้นไม้เป็นสีแดงโอ้โห
ใช่ใช่โอ
ผ่าดีไฟ
โอ้
้ย
ไหม
ยโอ้ย
เชี่ยเสียงดัง
โอ้ย
นี่มันเกิดการบูชายัน
ตกใจมาก โอ้โหต้นไม้แห่งซาตาน
ถ้าแม่กูตื่นนี่ไม่ต้องตกใจว่าเรื่องอะไร
โอ้ เอาละขูดหวยแป๊บ
โอ้โหรวย
พูดหวย
บีบีบีเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยวะเอ้ยเนี่ย
มาดิ
เก๊ลุมลุม
มาดิมาดิ
โดน แล้วมันก็หนีถูกปะ
เฮ้ยมืดหมดอุ้ยโอ้มันลดเยอะมันลดเยอะ
เห็นตูดเห็นตูด เห็นตูดเห็นตูด
ยิงเลยเห็นเห็นอะไรยิงเลยเฮ้ยเจอกวางเจอกวาง
แล้วมันมาแล้ว
เคียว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 อย่าเพิ่งวางข้างหน้าก่อนก้อนหิน
ติดบั๊ก กวางติดบั๊ก
วาง
กำลังมากำลังมา
วางยิงได้
เฮ้ยเอามันหายไปแล้ว
ยิงได้
เฮ้ยโอ้ยยิงกวางตายขอแท็กก่อนอยู่ไหนวะ
มาเลย
เนี่ยทางซ้ายเนี่ย
มองไม่เห็น
ไม่มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นด้วยป่ะเห็นด้วยป่ะ
เฮ้ยได้เออโดนโดนแท็กแล้วเอาเฮ้ยแท็กแล้วขึ้นแท็กขึ้นแล้วแท็กขึ้นแล้ว
สวยสวยสวย ดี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  มันวิ่งไปที่รถเรา
โหมันไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
วิ่งไปที่รถเรา ยังโดนอยู่จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยตามรอยเลือดไปตามรอยเลือด
ผม ผมโดนตบได้อีกทีนึงขวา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 
เออไปไปไป
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยเออโอ้ยยิงยิงยิงดิ ยิงดิยิงเออเออ
ตายแล้วจะตายแล้วจะตาย
เออ
ยิงไม่โดน
เฮ้ยมันยืนนิ่งๆโดนยิงฟรีผมยิงฟรี
เพราะว่าแล้ว ไหนไหนไหนตรงไหนตรงไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยเจ็บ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 ผมกระสุนหมดแล้ว
มันวิ่งไปทางขวาวิ่งไปทางขวาวิ่งทางขวา
ชิบหายกระสุนผมหมดแล้ว แล้วผมควรทำอะไรดีตายตายชัวร์
เอ่อ
ตอนนี้ได้แดกเบอร์เกอร์บิ๊กฟุตแล้ว
ไม่ยากไม่ยาก
ทีนี้ต้องจบลงไม่มันก็ผมตาย
เฮ้ยโห
เฮ้ยเราต้องข้ามสะพาน
พี่ไก่อย่าสละชีวิตเลยพี่
อุ้ยมันอยู่ที่ผมป่ะ
เฮ้ยมันมา มันแม่น้ำอ้ายแล้วกูจะเอาอะไรฆ่ามันดีเอ้ยเอาพี่ไก่ตายชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยได้ยิน
เฮ้ย
ตายตายตาย
ไหน
เออนั่นแหละ
ไหน เอ้ยไหนอะอยู่ไหน ไปดู
แน่ใจเหรอว่ามันเป็น
เฮ้ยพี่แป้งเชือกเชือกเชือก
มันเป็นจริงๆอ่ะพี่ว่ามันดูเหมือนแบบ
จับเชือกเร็วเชือกเอาเชือกมัดเอาเชือก
เป็นคนน่ะเคียว
เฮ้ย
มัดเว้ยมันยังไม่ตายเอาเข้าเข้ากรงเข้ากรง
เอาใช่เหรอ
โอ้ยดูดิ
เอาเชือกมัดก่อน
มันเป็นเหมือนหมี
เหมือนคนมากกว่า
มันมันหายใจอยู่มันหายใจอยู่อ้าวจบ
อ้าว
โอเค
เอ้าชนะป่ะ
โอ้โห
ผมรัดเชือกแล้วนี่
นี่ไงละเชือกแล้ว
จบกันอย่างนี้
อ๋อ
ลาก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 
ดึงมันไปดึงมันไป ลากไปเลย
จบกันอย่างนี้
มันยังไม่ตายมันแค่บาดเจ็บสาหัสเห็นป่ะมันยังร้องอยู่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหแล้วมันแถวบ้านเราเราจะไปถึงไหมเนี่ย
ไปเร็วๆๆเอาติดเลยรู้สึกว่ามันเริ่มกลืนไปกับหญ้า
มาบิ๊กฟุต ขนมันเริ่มฟูฟูตึง
ไปดึงไปดึงไป
เฮ้ยมันติดบั๊กจริงๆ
แล้วเราจบคลิปเถอะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้ได้
ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยถอยหลังอ๋อต้องถอยหลังดึง
เออถอยหลังดึงว่ะนี่ไงจริงด้วย
เฮ้ย ผมว่าเราต้องเอาไปให้ได้ภารกิจเราต้องสำเร็จ
ไป ไปเลย เออ
โอเคได้เต็ม
ดู
มันมันเออเหรอ
มันหนืดมาก
ไม่พูดไปกันเลยเราปิดเลยไหม
อืม อืม
เอาปิดเลยดีกว่า
เข้าใจ คือจะบอกว่าเข้าใจฝรั่งเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย what the fuck พอกูบอกจะปิดมึงก็แล้วกูว่าไม่อ้า
ใส่แล้วว่ะ อ้าวได้ไง
เฮ้ย
ไปไปต่อเลยต่อเลย
เฮ้ย
what the fuck ปิดแล้วนะปิดแล้วนะจะปิดคลิปแล้วนะไม่ได้ออกกล้องนะ อ่ะ
<laughs> เกียวอย่าพยายามเลย นี่เราลากมันมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็ยังไม่ถึงบ้านเรา อืมดู
Three days later.
เป็นภาระของลูกหลาน
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้เลยนะ
อย่าลืม อย่าลืมไว้อะไรผมที่ตกข้ามแม่น้ำไว้นะ
ไม่ไม่มีเพื่อนไปพี่แป้ง
นี่กระสุนมันเปลือกนี่นะเอาให้มันให้หมดเอาให้หมดแม็ก
เออ อยากอยู่คนเดียวก็ตามใจไม่อยู่ด้วยไป
ก็นะครับใคร
เอามันให้หมด
อ้าดีกู
นะครับ
ก็เป็นไงบ้างครับกับการจับบิ๊ก บูมเอ้ยบิ๊กบูมมันนมใหญ่ อย่าลืมสับแนวกุดด้วย โอ้ยตีนกูโตตีนกูโตกูเป็นบิ๊กฟุต